ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Online Station ท้าไฝว้ และคุณกำลังอยู่ใน Online Station ท้าไฝว้ Rematch ทุกความพ่ายแพ้จะถูกแก้ไข เออ ชื่อเบียวปะล่ะ <laughs> แต่ภูมิใจมาก และในโปรเจกต์นี้คุณผู้ชมเราก็จะได้เห็นการแข่งขันของคนที่เคยแข่งกันไปแล้ว แล้วเราก็จะจับมาเจอกันใหม่ คนที่เคยแพ้เนี่ยเขาก็จะมาได้แก้ไข หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าในเทปก่อนก็คือว่าเออไม่ได้แก้อะไรเลยนะจ๊ะ ใครยังไม่ดูสามารถไปรับชมได้เลยนะจ๊ะ แต่ในสัปดาห์นี้ เออ เป็นอีกหนึ่งคู่คุณผู้ชม ที่เรียกได้ว่าคราวก่อนเนี่ยฝากผลงานไว้ ดี ดีเลย เพราะว่าเป็นน้องรักของดิฉัน แล้วก็เป็นเพื่อนสุดที่รักอีกหนึ่งคนก็คือหนอนหนังแล้วก็ jzb นั่นเอง แต่ในคราวก่อนเนี่ยมันจะนิดๆหน่อยๆเรื่องแบบว่าเออแพ้กันไปอย่างที่ไม่น่าจะแพ้ แต่ว่ามันไม่สำคัญไง เพราะว่าจริงๆแล้วมันไปตัดสินกันที่ว่าตังๆรู้จักใครไม่รู้จักใคร <laughs> จำได้ไหมคราวก่อน แต่ถ้าเกิดอยากเจอเขาทั้งคู่แล้วงั้นเราไปเจอกันเลยค่ะในช่วงท้าไฝว้ เข้าสู่ช่วงท้าไฝว้
โยโฮ
เย้ และคุณกำลังอยู่กับหนอนหนังและ jzb โอเค โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหคิดถึงมากเลยทั้งคู่
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันเลยตั้งนาน พูดคุยกันก่อน พูดกันก่อน เป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเงินหาของกินมันก็ลำบากทำงานก็ลำบากได้คนดูนี่แหละที่คอยเป็นกำลังใจให้หนอนหนัง
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
นี่
เอาเลยเหรอ
<laughs>
เอา เริ่มเลยเหรอ เออ แล้ว แล้ว แล้วคอนเทนต์ในช่องช่วงนี้ยังได้ทำต่อเนื่องเรื่อยๆไหมเป็นไงบ้าง
เรื่อยๆครับเน้นความรู้สึกเหมือนเดิมก็มีแตกช็อตหางานยากให้ตัวเอง
แต่ว่าเห็นว่าช่วงนี้ท็อปแบบว่าเหมือนกับทำเริ่มทำไลฟ์
ลองดูเพราะว่าพอมันเป็นสถานการณ์โควิดอ่ะมันถ่ายยากขึ้นแล้วผมกับน้องพีก็คนละบ้านไงเออเราก็พยายามหาทางออกแหละ
อืม เออเออ อ่ะโอเคโอเค เจมเป็นไงบ้างช่วงนี้อุ้ยเดี๋ยวนี้ดังใหญ่เป็นใหญ่เป็นโตเดี๋ยวนี้ว่าเออเขาเป็นผู้แบบกว้างขวางในวงการพากย์เสียงเดี๋ยวนี้
ไม่ขนาดนะ <laughs> ก็โควิดมาก็ยังยังไม่ค่อยมีงานพากย์หนังพากย์กันเท่าไหร่ครับก็อยู่บ้านทำ
<laughs>
jzb นี่แหละไม่ได้ออกไปพากย์การ์ตูนเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้อะเนาะ
ตอนนี้ในช่องทำคอนเทนต์อะไรบ้างปัจจุบัน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพากย์นรกแล้วก็ทำวิจารณ์หนังแบบเวลาเราไปดูหนังมาแล้วก็มาวิจารณ์ลงบ้างอะไรอย่างงี้บ้างยังเหมือนเดิมพี่หลักๆคือทำเป็นคอนเทนต์หนังอยู่มีเล่นเกมบ้างนิดหน่อยตามโอกาส
อืม เรียกได้ว่าเป็นอีกสองช่องนะคุณผู้ชมที่เป็นหัวหอกของวงการภาพยนตร์นะก็เป็นยูทูบเบอร์ที่เป็นสายหนังที่หลายคนเนี่ยยอมรับแล้วก็มีเอกลักษณ์ทั้งคู่ใครที่ยังไม่ตามบอกเลยว่าต้องไปติดตามด้วยอะไรคนลุกเลย
ครับ
ขนลุกเลยพูดซะขนลุกเลยพูดซะขนลุก
จ้าพ่อ <laughs>
เนี่ย
อ่าแต่ว่าคราวก่อนเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยเรียกได้ว่าฝากผลงานไว้เรื่องของความฮาสนุกสนานมากอ่ะพูดกันก่อนทำไมมันถึงแพ้ท็อปครั้งที่แล้วเนี่ยมันไปพลาดตรงไหน
เฮ้ยดูไม่ออกผมยอม
ยอมเองเลย
เออ ใช่ผมยอมจริงๆผมตอบได้หมดแหละ
อ๋อ อ๋อคืออ่อนให้ผมว่างั้น
หรอวะ
เนี่ยว่าขนาดเจมยังเพิ่งดูออกเลย
เดี๋ยวเพิ่งดูออก
ยอม
แป๊บนึงอันนี้ตัวเองดูออกไหมเนี่ยดูออกไหมตัวเองยอมไหมเนี่ย
ผมก็ยังดูไม่ออกเลยว่า
หนังเข้าก่อนที่เป็นทายหนังผีเป็นคนดูหนังผีไหมของท็อปอะ
ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะมีปัญหาคือผมจะจำแม่งเป็นฉากแต่บางครั้งอ่ะเราจะลืมว่าเฮ้ยฉากแบบนี้มันเรื่องอะไรวะอะไรเงี้ย
เออ แล้วเป็นยังไงเจมส์คราวก่อนเรา
มันอยู่ที่ดวงพี่เราโชคดีตรงที่ว่าหนังที่ทีมงานเอามาให้เนี่ยมันเคยผ่านตามาบ้างถ้าเกิดว่าแบบไม่เคยดูก็อาจจะตอบไม่ได้อาจจะไม่ชนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ เออเออโอเคแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมยังเอ๊ะคลับคล้ายคลับคาภาพมันเลือนลางเดี๋ยวเรามีไฮไลท์สรุปการแข่งขันคราวที่แล้วให้ไปดูกันเลยจ้า เป็นไรอ่ะวันนี้อยู่กับหนอนหนังและก็
อ่า
jzb
อ๋ออ๋อ ลัดดาแลนด์
จูดา
เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงเขาปิดประตู
อ๋อเขาเข้ามาเขาเข้า คนนี้ไหมรู้จักคนนี้ไหม
หนอนหนัง
เออแล้วคนเนี้ย
อ๋อ โอเค
เอ่อ Insidious ฮะ Insidious หนึ่ง
เจมส์ชนะไป เออก็ประมาณนั้นเป็นไงบอกแล้วว่าไม่ได้ตัดสินกันว่าแพ้ชนะตัดสินที่ว่าเออตังๆรู้จักใคร
ได้แล้วลองตัดสินดูด้วยผมยอมนะ
โอ้โห คือกูแพ้แน่นอนถ้าตัดสินด้วย
เกรดดีๆยอม
เออ
อ่าอ่าอ่าซึ่งก็เป็นประมาณนั้นก็สนุกสนานกันไปนะคะแต่ว่าในครั้งนี้การแข่งขัน rematch ของเราเราก็จะให้ท็อปเนี่ยได้มีโอกาสได้แก้ตัวจะแก้ปะล่ะ
เออ
แก้เอาเลยปะล่ะ
ไม่แป๊บนึงใจ
เออมามาคนละคนละแก้คนละ
ไม่ไม่ได้อยากดูเพื่อน ไม่แต่จริงๆไม่ติดนะ แต่กูว่าคนอื่นติด
รายการจะปิงไม่หมด
กูว่าคนอื่นติด แต่ว่าในการแข่งขันครั้งนี้มันจะไม่ใช่ว่าเออเป็นหนังผีแล้วดูจากทั้งสองคนเนี่ยมันมีความเป็นแบบกูรูไงมันรู้เยอะไง
มันแพ้มันอายนะ
มึงถามกูหรือยัง
พี่ขอโทษเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีความหลากหลายของหนังมากขึ้นเราก็จะมาเปลี่ยนกติกากันหน่อยเราจะมีตัวเลขให้เลือกทั้งหมดยี่สิบตัวเลขเหมือนเดิมหนึ่งถึงยี่สิบถ้าเกิดเลือกเลขไหนขึ้นมาเราจะมีรูปภาพ item หนึ่งชิ้นจากภาพยนตร์เรื่องนั้นให้ตอบว่า item ชิ้นนี้มาจากภาพยนตร์เรื่องอะไรตอบถูกได้คะแนนตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนนแต่ถ้าเกิดสมมติคะแนนเสมอกันเราก็จะมีข้อตัดสินให้กติกาของข้อตัดสินก็คือพอรูปขึ้นปุ๊บก็ให้ตอบเลยว่ามาจากภาพยนตร์เรื่องอะไรใครที่ตอบก่อนก็ถือถือว่าชนะไปเลยเป็นยังไงบ้างกติกาวันนี้ถามท็อปก่อนเลยมั่นใจแค่ไหน
ง่ายอย่างที่ผมบอกทุกคนต้องไปสังเกตดีๆเทปที่แล้วผมยอมพูดเหมือนตลกนะแต่จริงๆเรื่องจริงไอ้ที่ผมยอมอ่ะวันนี้จะถูกจริงๆเลย
เอาเหรอ อ่ะเป็นยังไงเจมส์วันนี้กติกาพอรู้นะเป็นยังไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นนะเพราะว่าเรายังไม่รู้ไงว่าที่เราจะเจอเนี่ยมันคืออะไรบ้างตื่นเต้นเหมือนรอบที่แล้วก็ก็ต้องลองดูครับ
เพราะฉะนั้นก่อนเข้าการแข่งขันเรามาให้มันปากขิงข่ากันหน่อยเริ่มจากคนที่ดูจากทรงแล้วว่าเออขิงไม่หยุดเลยก็คือให้ท็อปก่อน
อืม ผมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะรอบแรกนะเราเพิ่งแบบมีโอกาสร่วมงานกับ Online Station ครั้งแรกอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ่า
เออ
อยากจะปล่อยของมากกลัวน้องๆจะตกใจกลัวทีมงานเหวออะไรเงี้ยแบบโอ้ยตอบโอ้โหชอบไม่โอ้โหอะไรเหวออะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้เราเริ่มสนิทกันแล้วไม่มีปราณีนี่
อืม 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 เหรอ มึงขี้โม้เหมือนกันเนาะ <laughs> โอเคเจมส์ยังไงดี
ก็ผมจะพูดสั้นๆแล้วกันพี่รอบที่แล้วเนี่ยผมชนะพี่นะผมพูดแค่นี้พอ
สู้อะไรได้มันพูดเรื่องจริงอ่ะ
<laughs> ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมงั้นเรามาเริ่มท้าไฝว้กันเลยเมื่อคราวก่อนท็อปเป็นคนที่แพ้ไปเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะให้ท็อปเลือกเลขก่อนเออหนึ่งถึงยี่สิบเลือกเลข
อ่า หกวันเกิดผมพอดีหกอืม
ท็อปมีเวลาตอบห้าวินาทีถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
แมดแม็กฟูรี่โรด
ถูกต้อง
กางเกงใน
กางเกงในของใคร
ใช่
ไอ้นี่นี่ที่มันไอ้นี่ป่ะใส่ปากใส่ปาก
อ่าถูกต้องโอเคท็อปนำไปก่อนหนึ่งคะแนนไปที่เจมส์
หมายเลขสิบครับ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้โหลึก
<laughs>
อ่า
หมดเวลา
โอ้ยคุ้นเลย
บ้านผีปอบ
คุณปะ ไม่ใช่ยังไม่ใช่แต่ใกล้มากใกล้เคียงเฉลยนะเฉลยคือกุญแจจาก
งงง
Ready Player One
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ทีมงานมึงก็ไปสรรหามา
โอ้โห
เอาไว้เออ
โอเคข้อนี้เจมไม่ได้คะแนนนะกลับมาที่หนอนหนังเลือกเลขเลือกเลขก่อน
อ๋อเลือกเลขก่อนใช่ไหมอ่าหนึ่งเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
<laughs> เลขหนึ่งง่ายมากถ้าผิดปิดช่อง
โอ้ย
<laughs> ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
The Matrix
ถูกต้อง
มันเป็นวิตามินให้พระเอกชื่ออะไรวะ
นีโอ
นีโอ
นีโอเออให้นีโอเลือก
ถ้ากินเม็ดหนึ่งจะเดินเข้าโลกเมทริกแต่ถ้ากินอีกเม็ดหนึ่งก็ตื่นมาใช้ชีวิตปกติแต่จำไม่ได้ว่าสีไหนก็ไม่เลือก
เออ เออโอเคและข้อนี้ท็อปก็นำไปก่อนสองคะแนนเอ้ยวันนี้เขามาวันนี้เขามาอยู่
ทำไมเลขของกูมันยากจังวะ
<laughs> กลับไปที่เจมส์
เออผมขอเลขสี่แล้วกันครับ
เลขสี่
สี่ตีนะ
สี่สี่พี่สี่สี่สี่
ดีว่าสี่ ตี
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อะไร เออนาเนียฮะ
ถูกต้องโอ้โหเฉียดฉิว
เกือบเกือบเกือบ
เฉียดฉิว
ให้ประตูที่มันเปิดแล้วมันเข้าไปในโลกนาเนียนั่นไหม
ใช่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 บ้านนี้เลย
ใช่ครับใช่ตอนแรกตอนแรกก็ลังเลอยู่เพราะว่าตอนขึ้นมาตอนแรกอ่ะนึกว่าจะเป็นจากแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นซีนที่แบบนี้แหละแล้วมันจะเป็นออกมาอ่าใช่ใช่ใช่
เออ บล็อกบล็อกการ์ด จ้ะแต่ว่าข้อนี้นาเนียทำให้เจมได้ไปเป็นหนึ่งคะแนน
อืม
โอ้โห
นี่เรามีเวลาคิดกันกี่วิเนี่ย
ห้าวิไง
ห้าวิ
ห้าวิอ๋อโอเคห้าวิอ๋อห้าวิโอเค
โคตรน้อย
เริ่มแข่งแล้วนะรู้ยังนี่เริ่มแข่งแล้วนะ
เอาเริ่มแข่งแล้วเหรอ
แล้วพี่
กลับไปต่อที่ช็อป
เอาสี่ไหมผมสาม
เลขสามถ้าพร้อมแล้วมีเวลาตอบห้าวินาทีสามสองหนึ่ง ตอบมาก่อน
ควอด Suicide Squad
ถือว่าทันถูกต้อง
Suicide Squad Suicide Squad
ชัดเจน
โอเค ก็เป็นไม้เบสบอลคู่ใจของฮาร์ลีควินเขาจะมีเขียนที่ไม้เบสบอลเลยว่า
ใช่
Good Night ใช้บ่อยเลยตีเอาไปตีสัตว์ประหลาดใดๆของมันอ่ะใช่ใช่ใช่
ตีหัว ก็ได้
ที่หัวใครนะ
ตีหัวไง
เหรอ
เออตีหัวไง
โอเค ตีโอเคไม้เบสบอลของฮาร์ลีควินทำให้ท็อปได้ไปเป็นสามคะแนนกลับมาที่เจม
เจ็ดแล้วกันพี่
เลขเจ็ดง่ายมากง่ายมากข้อนี้ถือว่าแบบเลือกดีเลือกดีถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เออ เอ็ม ไอ บี ฮะ
ถูกต้อง
ชัดเจนเอออย่างนี้พอได้อย่างนี้พอได้
มันเป็นปืนทำอะไรแล้ววะ
เป็น
ถ้าเป็นภาคแรกก็เป็นปืนที่ตัว agent ไอ้ไอ้แก่นั้นมันชื่ออะไรนะผมลืมแล้วทอมมี่ลีโจน
อย่าไป
คือจำชื่อเขาได้แต่จำแต่
อย่าไปด่าเขา
น่าจะเป็นปืนที่ทอมมี่ลีโจนเนี่ยยื่นให้วิลสมิธเป็นปืนแรกที่เขาได้รับจาก เอ็ม ไอบีภาคหนึ่งใช่ความ
เออ ใช่
อืม
สามารถก็กระบอกเล็กแต่ว่าพุ่งแรง
อ่า
อุ๊ยเหรอคะ
หมายถึงปืนครับคุณ
อ๋อหมายถึงปืนหมายถึงปืน
หมายถึงปืนหมายถึงปืน
โอเคข้อนี้เจมได้ไปเป็นสองคะแนน
ครับ
กลับไปที่ท็อป
เก้าแล้วกัน
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ใช่หมดเวลาถามจริงถาม
เชี่ยไททานิก
ถามจริง
ไททานิก
ถูกต้องนี่คือ Heart of the Ocean หัวใจแห่งมหาสมุทรจากไททานิกค่ะคุณผู้ชมเป็นสร้อยคอที่โรสใส่ตอนแจ็คสเก็ตภาพโอเคและข้อนี้ท็อปไม่ได้คะแนนนะกลับไปที่เจมส์
อืม แปดแล้วกันครับครับ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้ยคุ้นๆไว้เฮ้ยอ่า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 น่าน่าน่าจะเออผมว่าเดาว่า Fantastic Beasts อ่ะเดาอย่างนี้แหละ
ผิดหมดเวลา
อะไรวะคุ้นๆนะนี่คิดไม่ออก
เพราะว่านี่คือน้ำยาโชคดีในแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อ
มันเป็นน้ำยาที่ได้มาจากภาคฮาร์วาร์ดปรินท์ตอนที่เขาเรียนวิชาปรุงยาของอาจารย์แล้วเขาก็ได้อันนี้มาเป็นรางวัลโอเคและข้อนี้เจมส์ก็ยังไม่ได้คะแนนนะกลับไปที่ท็อป
ยี่สิบเลย
ยี่สิบถ้าพร้อมแล้วสู้ๆสามสองหนึ่ง
อุ้ยสุมิตอส
อุ้ยถูกต้อง
ไอเดฟเล่นมันเป็นช่างตัดผมไง
อุ้ย เอออันนี้เจมส์รู้ไหมเจมส์รู้ไหมเจมส์รู้ไหม
ว่าเป็น ตอส
เคยดูเคยดูผ่านๆครับ
ที่ปาดคอแล้วไปทำพายอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
ข้อนี้สุริทอสก็ทำให้ท็อปได้เป็นสี่คะแนนมากลับมาที่เจมส์
เออผมขอสิบห้าแล้วกันครับ
ได้ครับสิบห้า ห้านาทีถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เอ่อ Inception
ถูกต้อง
เอออันนี้พอได้อันนี้พอได้ชัดเจน
อันนี้ก็เป็นลูกข่างใน Inception ที่ว่าเขาเอาไว้หมุนเพื่อเช็คว่าหลับหรือตื่น
เออเออ
อ่า
และข้อนี้ Inception ก็ทำให้เจมส์ได้ไปเป็นสามคะแนน
ยูฮู
สามคะแนน
สามคะแน
ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ใช่ไหม
น
สามคะแนน
ได้อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเขาแคปเดี๋ยวมีคนแคป
นี่ก็สามคะแนนนะ
สามคะแนนนะสามคะแนน
เอา
กลับไปที่ท็อป
แปด
ฮะสิบแปดไม่ยากไม่ง่ายคิดดีๆ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
Pirates of Caribbean
ถูกต้อง รู้เพราะอะไร
โจรสลัดมันก็ต้องมีเข็มทิศแหละ
โอเค และข้อนี้ท็อปได้ไปเป็น ห้า คะแนน โอเค กลับไปที่เจมส์ jzb
อ่าผมขอสิบเจ็ดครับ
ได้เลย สิบเจ็ด ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
อ่าคริสครับอดัมเซเลอร์
ถูกต้อง อุ๊ยตอบไว
ชัดเจนเลยอันนี้อันนี้ง่ายมาก
ตอบไว
เป็นเป็นหนังอีกเรื่องที่ถ้าใครชอบไม่ก็ชอบอ่ะถ้าใครไม่
ถ้าใครไม่ชอบอ่ะ
ไม่ชอบอ่ะก็คือไม่ชอบ
หรอ
เออเป็นหนังที่ไม่ฉลาดมากจริงๆแล้วอ่ะ
แป๊บนึงคุยคุย แป๊บนึงคุยอะไรกัน ตอนนี้คุยอะไรกัน หนังเกี่ยวข้องกันเลยนะเจมส์ขอ recap นิดนึง
เกี่ยวกับว่าพระเอกเขาไปเดินห้างซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเขาก็ได้รีโมทมาซึ่งรีโมทนี้ก็จะมีความสามารถในการแบบว่า
เร่งเวลาสามารถทำนู่นทำนี่ได้สามารถกด pause
ทำได้ทุกอย่างอ่ะเปลี่ยนสีผิวเปลี่ยนอะไรได้
สามารถหยุดเวลาได้เหมือนที่เราเคยดูในหนังกันเลยนะคะ ว่ากิ๊กหยุดเวลา
เออ มีภาคแยกในพรหับเต็มเลย
ไม่ได้ ไม่ได้
อันนั้นมันคนละอย่างกัน
ตอบได้ป่ะ
โอเค และข้อนี้เจมส์ได้เป็น สี่ คะแนน กลับไปที่หนอนแหนง
เอาสิบเก้าเห็นสิบเก้าว่างอยู่อุ้ยแมวเฮ้ยแมวนักแมว
อย่าเครียด
โอ้เอามันขึ้น
ชอบรายการแมวด้วย
เอามันขึ้นมาบนนั้นนะ มันขึ้น โอ้โห หนู ข้อสิบเก้า ถ้าพร้อมแล้วดูดีๆ สาม สอง หนึ่ง
อุ้ยเฮอ
เฮ้ย ถูก
นี่
จริงป่ะเดาเพราะมันเป็นเหมือนชิปคอมพิวเตอร์ที่อะไรสักอย่างอ่ะ
โอ้
เป็น เอ่อ เหมือนคอมพิวเตอร์พกพาเหมือนโทรศัพท์ที่ว่าเขาจะทำทุกอย่างผ่านไอ้เจ้าเครื่องเนี้ย
อ่า
ไอ้ item ชิ้นเนี้ยก็คือนางเอกของเรื่อง
โอ
อืมอืม้อืมอืม
อืม ข้อนี้ทำให้ท็อปได้ไปเป็น หก คะแนน โอ้โห วันนี้มันมาเว้ย
โอ้ย
โอเค กลับไปที่ jzb
ขอห้าเลยครับ
ได้เลยค่ะ ห้าเลยค่ะ เดี๋ยวห้าเลยค่ะ ห้าเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ใส่เข้าไปเลยเนาะห้ามาเลยฮะ
โคตรจังไรเลย เฮ้ย ง่าย แต่ว่ามี มีสมาธิหรือเปล่า เรามีสมาธิหรือเปล่า
มีมีผมมีผมมี
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันติดอยู่ในหัวชาลีโรงงานชาลีช็อกโกแลต
ให้ตอบชื่อใหม่ ให้ตอบชื่อใหม่ อ่ะ แต่ถูกแล้ว แต่ให้ตอบชื่อใหม่
ชื่อเรื่องวันอะไรวะ
Charlie and the Chocolate Factory
อ๋อเออได้ได้ได้
ถือว่าถูก โอเค ก็เป็นตั๋วทองที่เหมือนกับเด็กทั่วโลกเขาตามหากันเนาะ
ครับ
เพื่อที่จะได้ตั๋วนี้มาเพื่อได้เข้าไปในโรงงานของวิลลี่วองกา
ใช่
ข้อนี้เจมส์ได้ไปเป็น ห้า คะแนน
ครับ
กลับไปที่หนอนหนัง
อ่า สองสองเห็นสองว่างอยู่จำได้
ได้ เลขสองคิดดีๆ ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
อุ้ย The Hunger Game
ไม่ใช่ หมดเวลา
เหี้ยไม่รู้
อันนี้เจมส์รู้ป่ะ
อยู่ในหัวเลย Transformer
ถูกต้อง
พี่อ๋อเหรอ
อันนี้ชื่อว่าแมทริกแห่งจิตผู้นำข้อนี้ท็อปไม่ได้คะแนนนะ อ่ะกลับไปที่เจมส์
เอ่อสิบเอ็ดเลยครับ
ได้เลย
สิบเอ็ด
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห เรื่องอะไรวะ
หมดเวลา
คือเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ยอมเลยอันนี้ยอมเลยไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
คอง
มันเหมือนอุปกรณ์ที่ใช้ซาดิสหรืออะไรอย่างนี้เนาะ
คิวบิว
ถูก
เอาว่ะนึกถึงคิวบิล
เป็นอาวุธของใครสักคนอ่ะพอบอกอุปกรณ์ซาดิสว่าคิวบิวมาก่อนเลย
เป็นลูกตุ้มของโกโกะในคิวบิล
เออ
อ๋อ ไอไอไอเจ๊โหดเนี่ยนะ
โอ้ตาย
ที่หน้าม้าผมหน้าม้าแล้วก็ถือลูกตุ้มโอเค
อ่า
สตาร์บอลนะ
ข้อนี้เจมไม่ได้คะแนนนะโอ้ยแต่คะแนนสูสีมากตอนนี้
คะแนนสูสีสูถ้วยสูสีมากสูสีสูสีโทษโทษโทษพัน
โอ้สูสี โอเคกลับมาที่ท็อป
สิบสาม
ถ้าพร้อมแล้วห้าวินาทีสามสองหนึ่ง
อ๋อ Guardian of the Galaxy
ถูกต้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันดีใจอะไรกันเหรอเนาะ และข้อนี้ Guardian of the Galaxy ทำให้ท็อปได้เป็นเจ็ดคะแนน นั่นหมายความว่าต่อจากนี้เจมห้ามผิดเลย
ครับ
และถ้าเกิดสมมติว่าข้อต่อไปท็อปตอบถูกท็อปจะชนะทันที เออเรามาที่เจม
สิบสี่ฮะ
สิบสี่ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เฮลบอยฮะ
ถูกต้อ
ชัดเจนชัดเจนชัดเจนอันนี้
ง
อ่า
ง่ายมากอันนี้เป็นปืนของเฮลบอยเลยใช่
อันนี้อันนี้อันนี้รู้ปะเนี่ยอันนี้คุณรู้ปะเนี่ย
รู้รู้รู้ดิ
มันคือปืนอะไรเขาเรียกว่าอะไรในเรื่องเขาเรียกว่าปืนอะไร
กันเรียกปืนว่ากัน
ครับ
ครับ โอเคและข้อนี้ jzb ยังยื้อชีวิตได้เป็นหกคะแนนซึ่งหมายความว่าถ้าข้อนี้หนอนหนังตอบถูกจะชนะเลย
อุ้ย สิบหก
เบอร์สิบหกถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อุ้ยเออพาพาราไซ
ถูกต้อง
พาราไซ ครึ่งเรื่องหลังแม่งแบกเดินแบกกันไปทั่ว
โอเคและก้อนหินจากพาราไซต์ทำให้การ rematch ครั้งนี้หนอนหนังชนะไป ยอดสุดยอดสุดยอดมากสุดยอดมากแต่อันนี้น่าจะน่าจะหลายคนน่าจะจำได้คนที่เคยดูน่าจะจำได้
เออมัน ใช่คิดว่าหลายๆคนคงจะจำได้ว่า
อ๋อมีเสียงหล่อเลยเหรอ
เสียงหล่อเลยอะ
มันเป็นของพาราไซมันชัดเจนมากเลยมันไม่น่าจะยาก
เปลี่ยนเสียงเลยอะ
แต่ว่าเรายังคงเหลือข้อที่เหลือให้ตอบแล้วก็มีข้อตัดสินหนึ่งข้องั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันขำๆแล้วกันเนาะถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ได้ครับ Fantastic Beasts ครับ
ถูกต้องโอ
อืม้
ย
ที่ได้จำได้ว่าเป็นเขา
กระเป๋าของ Newt Scamander แม่แต่เสียดาย
ใหญ่กว่ากระเป๋าโดเรมอนก็นี่แหละใบเนี้ย
อ่าคือลงไปอยู่ข้างใต้ของเต็มไปหมดอะไรก็ไม่รู้
อืม
อืม
โอเคแต่ว่ายังเหลือข้อตัดสินเดี๋ยวให้เล่นกันขำๆแล้วกันลองดูซิสมมติว่าคะแนนมันเสมอกันลองแบบแย่งกันหน่อยดูดีนะสามสองหนึ่ง
อืม โอ้ยนี่ผมลืมไว้
อี อะไรวะ
กูว่าแล้ว กูไม่ใบด้วย กูไม่ใบด้วย กูบอกเลย ไม่มีข้อมูลนะ
เฉลยมาเถอะพี่
อ่ะ
เฉลยมาเถอะโอ้ย
เฉลยคือแบบแปลนเดสตาจากโรกวัน
โอ้โห
โอเค ขอย้ำอีกหนึ่งที่ท็อปหนอนหนังชนะไป โอเค โอเค พูดคุยกันหน่อย โอ้ มันไปพลาดตรงไหนบ้างวันนี้ยังไง
คืออาจจะเพราะว่ามันมันแบบอึกอักอึกอักอะมันไม่เหมือนตอนที่เราไปถ่ายกันสดๆจริงๆอันนี้มันเหมือนว่ามันมีเวลาบีบห้าวิแล้วเราก็คิดไม่ทันว่าเฮ้ยมันใช่เรื่องนี้หรือเปล่าวะสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ไงฮะ
เออ โอเค ไปที่ท็อปหนอนหนังวันนี้สุดยอดมาก
ดีก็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 ดีอ่ะติดติดอย่างเดียวว่าทำไมกูตอบไททานิกไม่ได้วะ
ไม่พี่ควรจะภูมิใจสิพี่ตอนนี้
โอเค โอเค และนี่คือทั้งหมดของ Online Station ท้าไฝว้ rematch ในครั้งนี้นะฮะ ก็ท็อปหนอนหนังเนี่ยได้แก้ไขความพ่ายแพ้เขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เย้ปรบมือ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบนะคะ แต่ว่าก่อนจากกันไป เดี๋ยวให้ทั้งสองคนฝากช่องทางการติดตามหน่อยจ้า อ่ะ เริ่มที่ท็อปก่อนก็ได้จ้า
โอเคครับฝากด้วยครับฝากเรื่องช่องรีวิวหนังจะเน้นคอนเทนต์ความรู้สึกเป็นหลักแล้วก็จะมีแตกช็อตล่าสุดผมเอาพวกโฆษณามาแตกช็อตด้วยนะแต่อารมณ์เป็นเด็กคุยกันอ่าซีนนั้นเป็นอย่างนี้ซีนนี้เป็นอย่างนั้นบางครั้งถ้าการถ่ายทำมันส่งผลถึงหนังผมก็พูดไปด้วยนี่ก็เป็นสไตล์หนอนหนังครับฝากด้วยครับ
โอเค มา jzb
ครับผมก็อย่าลืมกดติดตาม jzb นะครับทั้งทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ครับทำคอนเทนต์หนังภาคนรกภาคตลกจัดอันดับทำทุกอย่างเกี่ยวกับเสียงครับผม
โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้กับทั้งสองช่องนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณด้วยนะคะใครที่
ครับยินดี
ชื่นชอบคอนเทนต์หนังก็สามารถติดตามทั้งคู่ได้เลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะกับ
ครับ
Online Station ท้าไฝว้ Rematch นะคะ ใครคิดถึงตอนเก่าๆก็สามารถดูที่ playlist ย้อนหลังได้เลยและเหมือนเดิมค่ะ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ ถ้าเกิดว่าแคร์ก็ Subscribe นะคะ Online Station ท้าไฝว้มาทุกวันจันทร์ ห้าโมงจนถึงว่าเออตีสองตีสามเดากันเองว่าจะมากี่โมงเออเดากันเองเดากันเองสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วไปก่อนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีมาก
รอบหน้าผมว่าเอาดาราหนังโป๊เลยพี่ ผมว่าผมน่าจะเซียนอยู่นะผมว่า
หรอ
ไม่ยังไม่เคยทำใช่ไหมพี่
โอ้โหกูจะกล้าทำไหมล่ะมึง